สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง C ฮานอยนะครับแยกฮานอยนะครับผมเนาะก็จะเป็นนอยเฉพาะกิจนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับของเราก็ถือว่ามาสองรอบนะครับหลุดไปสองรอบนะครับพี่ๆ เฉพาะเฉพาะกิจนะครับผมให้เจ็ดกับสามนะครับ ผลที่ออกห้าเก้าศูนย์แปดสี่นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆไม่มาเนาะรอบแรก ส่วนน้อยพิเศษนะครับให้เก้ากับสามรูดเก้านะครับผลที่ออกสามแปดสามกับห้าสองนะครับในรอบนี้เก้าไม่มาแต่ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ สามแปดแปดสามนะครับมาในตัวเจาะนะครับ อืมเสียดายที่แนวทางเขาสลับกันนะครับพี่ถ้าเกิดเอาเก้ากับสามมาอยู่รอบนี้แล้วเอาเจ็ดกับสามมาอยู่รอบนี้นะครับก็ จะเข้าไปที่สามแปดเนาะตัวนี้จะเข้าไปที่สามแปด นะครับแล้วตัวนี้จะเข้าไปที่เก้าศูนย์นะครับ เสียดายนะครับแต่ยังดีนะครับมารอบนี้นะครับตัวเจาะ หน่อยพิเศษนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติ นะครับอันนี้ขอโทษด้วยนะครับเขียนผลผิดเนาะ ในรอบปกติผมให้แปดกับเจ็ดนะครับรูดแปดผลที่ออกนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะครับในรอบนี้ ของเรานะครับแปดไม่มาสายรูดไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดหนึ่งตรงๆนะครับผม ก็มาในตัวเจาะนะครับส่วนรอบ VIP ให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออก หกศูนย์ห้ากับแปดสี่นะครับรอบนี้ก็เสียดายเนาะเฉียดไปแต้มเดียวนะครับให้หนึ่งห้าออกศูนย์ห้านะครับ อันนี้หลุดไปนะครับ ก็สรุปแล้วมาสองรอบหลุดสองรอบนะครับเมื่อวานนี้มารอบพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ มาสายเจาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ในรอบแรกของเรานะครับฮานอยเฉพาะกิจ นะครับสี่โมงครึ่งเนาะนะครับผลออกเต็มสี่โมงครึ่ง ผมได้ห้ากับเก้านะครับพี่ๆห้ากับเก้า สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับผม ห้าสี่ ห้าแปด ห้าแปดแล้วก็ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าแปดนะครับผม อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะเป็นบาง บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่เนาะที่เขารับเสี่ยงโชคนะครับบางพื้นที่ก็ไม่รับเนาะ ห้าแปด นะครับ ห้าสี่ เก้าสี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ ส่วนรอบต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับห้าโมงนะครับห้าโมงครึ่งนะครับ ผมได้เลขหกกับเลขสี่นะครับพี่ๆ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด นะครับสามตัวให้ไปที่ หก สี่ เจ็ด นะครับ นี่เลย นะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับนอยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็นอยพิเศษนะครับ ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ฮานอยปกติผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆก็คือ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับ ก็จะเป็นในที่ สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ สามตัวนะครับให้ไปที่ หนึ่ง สอง สี่นะครับผม สองเจ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งเก้านะครับ นี่เลย ส่วนนะครับผม ฮานอย ลืมขีดเส้นใต้นะครับลืมขีด ส่วนฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP รอบสุดท้ายเนาะ VIP ผมได้เลขสี่ แล้วก็เลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับสามตัวให้ไปที่ สี่ศูนย์แปดนะครับผม นะครับ แนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเลยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับอีกหน้า อีกหน้าจะเป็น นอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษนะครับ นี่เลย ก็วันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับเพราะว่า ก็ การกดไลค์นะครับก็คือเป็นการให้กำลังใจแล้วก็เปิดการมองเห็นให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นนะครับได้เห็นด้วยเนาะนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับกราบสวัสดีครับ